สวัสดีวันนี้พบกันสุขใจพันฉันได้พบเธอโอลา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 โอลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆก่อนอื่นคุณครูขอแนะนำตัวก่อนนะคะคุณครูชื่อนางจันทิมาแสงจินดาชื่อเล่นชื่อครูอ้อมค่ะเป็นครูประจำชั้นอนุบาลสองทับหนึ่งโรงเรียนลุมพีชนูปถัมภ์เด็กๆได้รู้จักกับคุณครูแล้วนะคะแต่คุณครูยังไม่รู้จักกับเด็กๆเลยคุณครูเลยอยากให้เด็กๆทำคลิปวิดีโอร่วมกับผู้ปกครองแล้วส่งมาทางไลน์ห้องอนุบาลสองทับหนึ่งอย่าลืมส่งเข้ามาเยอะๆนะคะ ด้วยสถานการณ์โควิดมีการแพร่ระบาดมากในสังคมนะคะวันนี้คุณครูเลยเอานิทานสาระดีๆนำมาฝากเด็กๆเพื่อให้เด็กๆได้รับชมและรับฟังไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
มารู้จักวิธีป้องกันโรคโควิด สิบเก้า กันดีกว่า ใส่แว่นนี้นะ แล้วเราไปรู้จักโควิดกัน ดูผู้หญิงคนนั้นสิคะ ไวรัสโคโรนาเกาะเต็มมือเลย เขากำลังจะออกจากรถไฟนี่ เอ๊ะ จับเราด้วย แย่แล้ว มีคนจับเราต่อ แล้วใช้มือจับหน้า แบบนี้ไวรัสเกาะเต็มหน้าเลย พี่คนนั้นเขาไอโดยไม่ปิดปาก โชคดีนะ ที่เด็กที่อยู่ใกล้ใส่หน้ากากป้องกัน วิธีป้องกันไวรัสเข้าสู่ร่างกาย และป้องกันไม่ให้เราแพร่สู่คนอื่น คือการสวมหน้ากาก มาดูกันดีกว่าว่าหน้ากากมีแบบไหนบ้าง หน้ากากอนามัยทางการแพทย์ หน้ากากคาร์บอน หน้ากากอนามัย เอ็น เก้าสิบห้า หน้ากากผ้า มาดูวิธีอื่นๆ ที่ช่วยให้ปลอดภัยจากเชื้อไวรัสโคโรนากันดีกว่า หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีคนจำนวนมาก สวมหน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยสบู่ หรือแอลกอฮอล์ กินอาหารปรุงสุกใหม่ๆ อย่าลืมใช้ช้อนกลาง ออกกำลังกายสม่ำเสมอ พักผ่อนให้เพียงพอ แค่นี้เราก็ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า แล้ว ขอบคุณข้อมูลดีๆจากนิทานชุด ภูตจิ๋วกับโรคโควิด สิบเก้า และครูจุ๋มหรือไทยจงสลิดผู้เขียนใจดีที่ถ่ายทอดเรื่องยากๆด้วยนิทานแสนสนุก
เป็นอย่างไรบ้างคะนิทานสนุกไหมคะ เอ๊ะแต่คุณครูอยากรู้จังเลยค่ะ ว่านิทานที่เด็กๆได้รับชมไปเมื่อสักครู่ เป็นนิทานเกี่ยวกับอะไรนะ เก่งมากค่ะ เป็นนิทานเกี่ยวกับโรคโควิดใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูก็จะมาทบทวนวิธีการปฏิบัติตนให้ห่างไกลจากโรคโควิดนะคะ มีด้วยกันสี่ข้อดังนี้ค่ะ หนึ่ง สวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะ เด็กๆควรสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาเมื่อออกไปนอกบ้านนะคะ สอง ล้างมือ เด็กๆควรล้างมือบ่อยๆ ล้างมือเจ็ดขั้นตอนด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์นะคะ สาม ไม่ไปพื้นที่ที่แออัด แต่ถ้าเด็กๆมีเหตุจำเป็นที่จะต้องไป เด็กๆก็ควรเว้นระยะห่างจากผู้อื่น หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ สี่ รับประทานอาหารที่ปรุงสุกสะอาด แล้วอย่าลืมใช้ช้อนกลางด้วยนะคะ เห็นไหมคะ สี่ข้อนี้ปฏิบัติได้ไม่ยากเลย คุณครูเชื่อว่าเด็กๆของคุณครูทุกคนสามารถทำได้ แล้วอย่าลืมนำไปปฏิบัติด้วยนะคะ เวลาที่เด็กๆอยู่ที่บ้าน ก็อย่าลืมออกกำลังกาย พักผ่อนให้เพียงพอ แล้วดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เล่นสนุกเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน เล่นสนุกเสร็จให้ล้างมือ